คุณยายเข้าสวนอีกแล้วจ้า มาคลุมต้นกระหล่ำนะคะ เมื่อคืนเราเป็นคนเอากะลาออกนะคะ ตอนเช้าคุณยายก็มาคลุมค่ะ ก็รดน้ำต้นผักนะคะ นี่ค่ะ มัดยังไม่เสร็จนะคะ มัดต้นผักกาดค่ะ ยังไม่เสร็จเลย ยังไม่มีเวลามัดเลยนะคะ ผักสวยๆค่ะ ปลูกเองกินเองนะคะ ผักปลอดสารค่ะ